PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ ในการเจาะลึกของเราวันนี้ เราจะมาดูกันที่เนื้อหาสำคัญจากโมดูล1นะคะ รากฐานที่มั่นคงด้วย Python สำหรับงาน AI ค่ะ เหมือนกับว่าเรากำลังเปลี่ยนจากแค่ไอเดียมาเป็นการลงมือสร้างจริง ๆ สร้างกล่องเครื่องมือชิ้นแรกที่จำเป็นมากๆสำหรับงานด้านนี้เลย
ครับ
มีคนเปรียบเทียบไว้น่าสนใจนะคะว่าสร้าง AI ก็เหมือนสร้างบ้าน โมดูลนี้คือขั้นที่แบบวางรากฐานตอกเสาเข็มขึ้นโครงสร้าง อาจจะดูไม่สวยงามไม่ใช่สวนโชว์ แต่สำคัญสุดๆเลยค่ะ ถ้าตรงนี้ไม่แน่นนี่แย่เลย
ใช่เลยครับ คือเป้าหมายหลักๆ ของเราตอนนี้ก็คือทำความเข้าใจภาษากับเครื่องมือที่เราจะใช้คุยกับข้อมูล ใช้จัดการข้อมูลในโลก AI ให้ได้นะครับ เหมือนเราต้องรู้ภาษากับวิธีใช้เครื่องมือก่อน ถึงจะเริ่มสร้างอะไรจริงจังได้
งั้นเริ่มตรงนี้เลย ทำไมต้อง Python คะ นอกจากที่เขาว่ามันง่าย ชุมชนคนใช้ก็ใหญ่ มีคนช่วยเยอะแยะ
ครับ
จุดแข็งจริง ๆ คือที่เขาเรียกว่าระบบนิเวศของ Library ใช่ไหมคะ พวก NumPy Pandas ที่แบบทรงพลังมากสำหรับ AI
ถูกต้องครับ ระบบนิเวศนี่แหละครับสำคัญมาก แล้วก็แหล่งข้อมูลเขาแนะนำให้ติดตั้งผ่าน Anaconda Distribution ไปเลย
อ๋อ Anaconda
ครับ มันจะช่วยจัดการเรื่อง Library ต่างๆ ให้เราง่ายขึ้นเยอะ ไม่ต้องมานั่งลงทีละตัวแก้ปัญหาเวอร์ชันไม่ตรงกันอะไรแบบนั้นครับ
สะดวกขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วเครื่องมืออีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Jupyter Notebooks ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้คือดีมาก ลองนึกภาพเหมือนเป็นสมุดทดลองดิจิทัลของเราเลย
สมุดทดลองดิจิทัล
ครับ เขียนโค้ดสั้นๆ ลองรันดู เห็นผลทันทีเป็นช่อง ๆ ไป เหมาะมากกับการลองผิดลองถูก สำรวจข้อมูลไปเรื่อย ๆ ที่เรียกว่า exploratory data analysis นะครับ มันคล่องตัวกว่าเขียนสคริปต์ยาวๆ เยอะเลย
พอมามีเครื่องมือแล้วมาดูโครงสร้างข้อมูลพื้นฐานกันหน่อยไหมคะ มี list เก็บของเป็นลำดับแก้ได้ กับ Tuple ที่เหมือนกันแต่แก้ไม่ได้
ครับ Tuple ก็เหมาะกับอะไรที่ไม่เปลี่ยน อย่างพวกค่าพิกัด ค่าคงที่
แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ dictionary อันนี้ใช้บ่อยมากในงานข้อมูล
อือฮึ
มันเก็บเป็นคู่คู่ key กับ value เนาะ เช่น product ID A001 price 350 แบบนี้ทำให้เก็บข้อมูลของอะไรสักอย่างได้เป็นระบบดีค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ต้องรู้จักวิธีควบคุมโปรแกรมด้วย มี if else ไว้ตัดสินใจตามเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็ที่ใช้เยอะสุดๆ เลยคือ for loop ครับสำหรับวนซ้ำทำงานกับข้อมูลทีละชิ้น
วนซ้ำ
ครับ หัวใจหลักเลยเวลาเราจะประมวลผลข้อมูลทุกแถวในตารางหรือวิเคราะห์ลูกค้าทีละคน แบบนี้ครับต้องใช้ loop ตลอด
แล้วพอโค้ดเริ่มยาว เริ่มซับซ้อน ก็ต้องมีฟังก์ชันเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือการเอาโค้ดที่ใช้บ่อยๆ มารวมกัน ตั้งชื่อให้มัน เวลาจะใช้ก็เรียกแค่ชื่อ
อ๋อ อ ค่ะ
ไม่ต้องเขียนซ้ำไปซ้ำมา โค้ดก็จะดูสะอาดอ่านง่ายขึ้นเยอะเลย ที่เขาเรียกว่าหลักการ DRI นะครับ Don't repeat yourself
ลดโอกาสพลาดด้วยนะคะ ถ้าแก้ทีเดียวก็แก้ที่ฟังก์ชันเลย
แม่นแล้วครับ แล้วก็ในโลกความเป็นจริงข้อมูลมันไม่ได้สวยงามเสมอไปใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
การจัดการข้อผิดพลาดหรือ error handling โดย try except นี่ก็สำคัญไม่แพ้กัน
สำคัญยังไงคะ
ลองนึกว่าเราต้องอ่านไฟล์เป็นร้อยเป็นพันไฟล์ แล้วดันมีไฟล์หนึ่งเสีย โปรแกรมอาจจะพังหยุดทำงานไปเลย
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเรามี try except ดักไว้ โปรแกรมมันจะแค่ข้ามไฟล์ที่เสียไป และทำงานส่วนอื่นต่อได้ทำให้ระบบเรามันทนทานหรือ robust ขึ้นครับ ไม่ล่มง่าย
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงเครื่องมือขั้นเทพกันบ้าง เริ่มที่NumPy อันนี้คือเกี่ยวกับตัวเลขล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ๆ ครับ Numerical Python เป็นแกนหลักคำนวณเลย มันมีโครงสร้างข้อมูลชื่อ NumPy Array ที่เก่งเรื่องจัดการตัวเลขเยอะๆ โดยเฉพาะข้อมูลหลายมิติ
หลายมิติแบบไหนคะ
ก็พวกเวกเตอร์เมทริกซ์อะไรพวกนั้นครับ ที่สำคัญคือมันทำงานเร็วกว่า list ของ Python ธรรมดามากๆ
เร็วกว่าเยอะ
ครับ เพราะข้างในมันปรับแต่งมาอย่างดี เป็นเหมือนขุมพลังคณิตศาสตร์เบื้องหลังโมเดล AI เลยครับ
ว้าว งั้นถ้า NumPy เป็นสายคำนวณ Pandas นี่คืออะไรคะ เห็นพูดถึงกันเยอะมาก
ถ้า NumPy คือราชาคำนวณ Pandas ก็ต้องเป็นสุดยอดเครื่องมือจัดการข้อมูลเลยครับ
ขนาดนั้นเลย
จริง ๆ ครับ หัวใจของมันคือ Data Frame ที่เรานึกภาพเหมือนตาราง Excel ก็ได้ แต่มีพลังมากกว่านั้นเยอะ
อืม
เราใช้ Pandas อ่านข้อมูลจากไฟล์ได้หลากหลายมาก เลือกดูข้อมูล กรอง จัดกลุ่ม รวมตาราง ทำได้หมดเลยครับ แทบจะเป็นไลบรารีที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดเลยในงานข้อมูล
แสดงว่า Pandas ก็คือเครื่องมือหลักสำหรับการทำความสะอาดข้อมูล Data Cleaning ด้วยสินะคะ
ใช่เลยครับ ขั้นตอนนี้สำคัญสุดๆ เพราะหลักการขยะเข้าก็ได้ขยะออก garbage in garbage out นี่จริงเสมอ
อือฮึ
ถ้าข้อมูลไม่ดี โมเดลก็ออกมาไม่ดี Pandas นี่แหละช่วยเราจัดการพวกข้อมูลหาย missing values แก้ประเภทข้อมูล ลบข้อมูลซ้ำอะไรพวกนี้ครับ
การคลีนข้อมูลนี้ดูเหมือนจะเป็นงานใหญ่เหมือนกันนะคะ
เป็นงานที่ต้องใส่ใจมากครับ เพราะข้อมูลจริงมันสกปรกเสมอ การใช้ Pandas กรองจัดระเบียบข้อมูลก่อนเนี่ยถือว่าสำคัญมากจริง
พอข้อมูลสะอาดพร้อมใช้แล้วขั้นต่อไปคืออะไรคะ
ๆ ก็คือการทำความเข้าใจมันให้ลึกขึ้นด้วยการแสดงข้อมูลด้วยภาพ visualization ครับ ใช้ library อย่าง Matplot หรือ Seaborn
อ๋อ แปลงตารางตัวเลขเป็นกราฟ
ใช่ครับ จากตารางที่ดูยากๆ ก็กลายเป็นกราฟที่สื่อความหมายได้ทันที เช่น histogram ดูการกระจายตัวหรือ scatter plot ดูความสัมพันธ์
เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับ มันช่วยให้เราเจอ pattern หรือบางทีก็เจอเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลได้ง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็เอาไปสื่อสารต่อให้คนอื่นเข้าใจได้ดีด้วย
สรุปแล้วนะคะ พอเราเข้าใจพื้นฐาน Python พวกโครงสร้างข้อมูล การควบคุมโปรแกรม ฟังก์ชัน Error Handling แล้วก็มีเครื่องมืออย่าง NumPy กับ Pandas บวกกับ Matplotlib Seaborn สำหรับทำกราฟ เราก็จะมีชุดเครื่องมือเริ่มต้นที่แข็งแรงพอสำหรับงานอ่าน จัดการ clean แล้วก็สำรวจข้อมูลเบื้องต้นได้แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ รากฐานตรงนี้แหละครับ ที่จะทำให้เราต่อยอดไปสร้างโมเดล Machine Learning หรือระบบ AI ที่ซับซ้อนขึ้นไปได้ เป็นทักษะที่จะติดตัวเราไปตลอดในสายงานนี้เลยครับ
เป็นพื้นฐานที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ
ครับผม แต่ก่อนจะจบผมอยากชวนคิดต่ออีกนิดนึงครับว่า เครื่องมือที่เราคุยกันมาเนี่ยทั้ง Pandas หรือการทำ Visualization มันช่วยให้เราเห็นข้อมูลได้ดีขึ้นก็จริง แต่เราจะแน่ใจได้ยังไงครับว่าคำถามที่เราใช้ถามข้อมูล หรือมุมมองที่เราเลือกมานำเสนอ มันไม่ได้ไปจำกัดหรือชี้นำสิ่งที่เราค้นพบไปซะเอง
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ นอกจากทักษะการใช้เครื่องมือแล้วเนี่ย ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking ต่อข้อมูลและวิธีวิเคราะห์ของเราเอง มันสำคัญควบคู่กันไปยังไงบ้าง อันนี้อาจจะต้องลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับ